กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าเนาะตอนนี้ก็ ประมาณ ถึงเที่ยงนี่แหละพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันคือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ทางหลังของพี่น้อง โอ้น้องสันติ โอ้ มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยมมายามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เต้อมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเป็นผู้ใดนี่ฮะ
สบายดีพี่น้องพี่น้องพวกควายมันจะสู่ทุกคนเนาะ บ่าวคอนออนทัวร์เนาะพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคย
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อเห็นว่ากันดีบ่ตาย
อืม มื้อนี้คือว่า บ่ได้อันนั้นเนาะมื้อนี้ว่างเวียกว่างงานกันเลยมาเจอกันอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักสิเฮ็ดหยังดอกพี่น้อง มาเต้าพี่น้องเอ้ย
นี่ลาบกล้วยพี่น้องเลย
เอ้ย
ลาบกล้วยลาบหอย
โอ้น้องเต้าน้องบิวพี่น้องเอ้ยกำลังจิ้มหอยเนาะ มาเต้า
สบายดีป่าลุง
หลังจากไปหาเก็บหอยเก็บอันนั้นมาแล้วก็จิ้มหอย มาโธ่บิ๊กบูมไปหาหอยจะอยากเข่า อ๋อ จนหิวเข่าคิดข้าวกับยังนะฮะ ปลาทู ปลาโธ่กินอาหารทะเลอีก
ก็
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังกะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังจิ้มหอยเนาะตอนนี้
กำลังสิชุ่มพี่น้องเอ้ย
อืม จะขี้ชุ่มหยังดอกพี่น้องเอ้ย
อย่าบอกเด้อว่า เอฟ ซี ฮู้เลยเด้อว่าซุ่มหยัง
เออ
เออ
อย่าบอกได้ว่าอย่าบอกได้ว่าอัน บอกคอนสวรรค์สิเอากกล้วยมาซอยจุ <laughs> ว่าลิ้นว่าหัวชื่อดอกพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาต เอฟ ซี ฮู้ผ่านอะไรใช่ฮู้เดี๋ยวว่าจักอันฮากี้
ว่าม่วนว่าหัวกันซื่อๆเนาะ ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ปาดท้อกำลังจิ้มกันพอดีเลย
อยู่เนาะ ทานอยู่เนาะกระดังอยู่
เอาลองสติพยายามเอาอีปูนา พยายามลอบ
สันติสันติภาพ
โอ้จิ้มหอยกันแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง
เออมีตัวแม่ได้นี่
หอยเดียวมาที่หอย
จิ้มหอยแล้วเรียบร้อยเนาะ น้องเต่าก็เอาอัน ตาเอาหยังมันออกพี่น้องเอ้ย อืมน้าไผ่เพิ่นจักตอกเฮ็ดหยังเนาะอันนี้
จักตอกสิมัดหัวอันคอกงัวพี่น้องเว้ย
โอ้สิมัดหัวเฮ็ดหัวคอกงัว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บิ๊กบูมเห็นยังอันนี้ครับแม่ โอ้แม่น้องบิ๊กบูมเห็นยังเนาะอันนี้
จามหอย
จามหอย
อ๋อ ตำเครื่องปรุงสมุนไพรขี่ จามหอยพี่น้องเอ้ย
กลับบ้านพี่น้องเลย้
โอ
กับไทยบ่
กลับบ้านผัวเพิ่น
อันนะ อ๋อโต๊ะกระปูนาเนี่ยมาทอดเนาะ ปูนาไปใส่โต่งใส่รอบเอาอะไรพี่น้อง อ๋อแม่น้องบิ๊กบูมตามแล้วเรียบร้อยแล้ว
วัดเช้าได้กับกลับแหละ
ตามเครื่องปรุงใส่หมักเพชรใส่ตะไคร้เนาะ เกลือเป็นนัวพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาไป
อื
แค่หัวหอยมันบ่มันบ่ได้ยาก
ม มื้อนี้ชุมแซวกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
มันน่ะนะถ้ามันหัวใหญ่อะมันบ่แซ่บ
นี่นะอันนี้บ่ได้ยากหอย
<laughs> นี่ที่เหลือก็ถารอถ่าแต่หอยเนาะ
ร่างกับต่างประเทศนะ
อืม ตอกนะไพ่เพิ่นกระจัก เสร็จยาวไปเลยเสียใบหมัดหัวเนาะ
มัดหัวพี่น้องเอ้ย คอกงัว
อืม
งัวชนหลายเลย
งัวมันตัวน้อยมันออกเนาะ บ่มีคอก
เดี๋ยวมันลอยไปกินข้าวบ้านเมือง
เสียเสียเห็ดอะไรกับปูทอดบ่
ล่างดีๆ
อืม
มีสองเบอร์
แล้วก็
ล่างออกคักๆเลยก็เอาไปทอดเนาะ ตอนนี้กำลังสวยกันเห็ดคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแขกมาเยี่ยมมายามพอได้มาจิ้มหอยซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้มาจิ้มหอยซ้ำแขกพอได้มาจิ้มหอย
ตายตายตายเดี๋ยวเบิ่งดูหอยนี่
โอ้ยนี่พี่น้อง
หอยใหม่ๆสดๆแขกใหญ่
หัวหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
แขกมาเยี่ยมแขกเห็ดให้กินเด้
แต่ว่ายังแต่ว่ายังบ่ได้ยังบ่ทันได้ล้าง
แขกใหญ่ใจดี
ยังบ่ทันได้ล้างละเอียดเนาะ ตอนนี้ก็ยังเอาหัวเอาหยังมันเอาตามันออกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำเฮาเอามาต้อนรับเพิ่นก็อยู่พูนผู้แหละพี่น้องป้าเมียอยู่เตียงผู้คือสิแม่นเพื่อที่เพื่อสิแม่นสิได้กินใน <laughs> น้ำมันร้อนก่อน <laughs> มันบ่เย็นแล้ว
น้ำก็ถือมาใส่ถ้วย
เอ อ ว้าเจ้า
บ่บ่
โอ้ยมีน้ำมีน้ำเย็นให้กินข้างแน่
ติดโหลดมานำตลอด
แม่นเด้คือแต่เก่าเฮาไปเนาะมีน้ำไปตลอดเด้ เออไปลิ้นหันลิ้นนี้ต้องถือน้ำไป ว่าเวลาหิวกลางถอกกลางทางก็แบบ เฮาก็ บ่ต้องยากหาหม้องซื้อเนาะ
บนโหลดไปแล้ว
มีแต่เอามีแต่เอานะหันโลด กำลังจีบหอยกันอยู่พี่น้อง หมอยแม่น้องบิ๊กบูมกำลังสิทอดปูนาพี่น้องอุ้ยผู้ ชัว อืม โอเคหยุดก่อนพอแหละพอก่อน นี่ อันนี้คือปูนา นี่ โอ้แนมเบิ่งเหลืองเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าต่อเหลืองกำลังพอดีงามพอดีงามเนาะ ถึงไปได้แม่น้องบิ๊กบูมสิกลับ อันอันนะ
วันเสาร์
เออวันเสาร์
เราไปหาหมอแล้ว
อืม แม่น้องบิ๊กบูมเพิ่นสิกลับวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง อืม เหลืองไอ้ห้อยพี่น้อง นี่ปูนาทอด แซ่บเลย อืม นี่เลย จวดจาดไปเลย โอ้โหพี่น้องเอ้ย ลงไปอีกเฮ้ยชา เอาลงอีก
ตัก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 แล้วก็
อ่าโทษทางนี้ก็จามหอยพี่น้องเอ้ย
ปลาลุง
นี่พี่น้อง เบิ่งฮะ ปิ่นทางน้ำมันมาดูฮะโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลยปลาลุงเอ้ย
เอาไปจาม ตัวนี้ก็
บ่มี
ปูนาทอด คุยด้วย รสดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งชิมก่อนจากตัว อุ้ย
พอแล้วตัวปีก
ปูนาทอด แซ่บๆลงท้องไปเลย
จับไปน้ำกินไปน้ำปลาลุงเลย หอยกันนะ
อืม แข็งดังกรอบๆเลยพี่น้อง น้องชาตรีกับน้องเต่ากำลัง
ไม่สิพ่อแล้ว
จาม
ไม่ห้าสิพ่อ ว่าล่างไว้
ทางนี้มือปิ้ง มือปิ้งอยู่ทางนี้พี่น้อง อืมหอมตุ่มกุ้ม
เพิ่นว่าปัดกิน ปัดกินเลยเพิ่นบ่อยากอันนั้นพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นบ่อยากยาเพิ่นว่า เพิ่นได้ปิ้งมันสุกแล้วเลยจะกินว่ะ
ว้าหอมกุ้มๆเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นหอยลวกใหม่
ลวก
หอยลวกแบบกินแบบสดๆตัวนี้เนาะ ลวกแล้วก็มาคั่นน้ำมันออกใส่หัวชิงไคพี่น้องเอ้ยคั่นใส่หัวชิงไค เอาน้ำมันออกเนาะ ล้างให้ละเอียดละเอียดนะครับไปกินแบบสดๆบ่ต้องปิ้งบ่ต้องหยังพี่น้อง ตัวนั้นคือปิ้งอ๋อเธอผดจวด หอมกลุ่มๆ
เนาะ
ตัวนี้เป็นผู้เสียบ ช้า หอยถูกปิ้งแล้วมันก็ถูกไม้เสียบ <laughs> โอ้ น้องดาวกับน้องสันติ ไปเบิ่งอีกทางหน้าพี่น้อง แม่น้องบิ๊กบูมกะ ซอยมะคุง ซอยมะคุงพันมะคุง
เนี่ยน้ำยังไง
อืม
แห้งแบบแห้งบ่มีเงิน
อันนี้ก็สิเป็นของกับเนาะ
ของกลับมาแต่ตลาด
อันนี้คืออันนี้คือของเบาคอดสวรรค์เพิ่นจัดมาพี่น้องตัวนี้
ตามคำขอว่าตาม
เพิ่นจัดมาพี่น้องตัวนี้ เป็นผักอะไรกับข้าวปุ้นเนาะ
มีฮอดน้ำมาเพื่อได้
ฮะ
มีฮอดน้ำกับปุ้นได้ฮะ
โอ้มีคนนาข้าวปุ้นมาอีก ป้าฮะ โอ้ยของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้ นี่ของกลับก็มี กะหล่ำปี
โอ้ยโทษกินเลยนะ
อันนี้คือหมักถั่วพูเนาะ
แล่อยากแล่ตายแหละ
แต่ว่าพี่น้องฝั่งไทยเอิ้นหมักหมักหยังกระบูพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นหมักถั่วพู
มันขาดแล้วได้มันจะจกเงินซื้อ
มีกระปุ้น พริกสด
ไป
อืม
สองหมื่นห้าร้อย
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาซุ่มแซวกัน โอ้ตอนนี้ก็สุกไปที่เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง
ได้พี่น้องเราก็ใส่เรือ
โอ้โห หอยเชอรี่ปิ้ง ใส่เครื่องปรุงพี่น้องเอ้ยอืมสุดยอดเลยเนาะ เบิ่งลองชิมมันก่อนพี่น้อง อืม แซ่บอยู่พี่น้อง แบบ หยำกรุบๆเลยเนาะ อืม
ชิมน้
เขาคือสิพอ
อืม น้องเต่า ชิมอีก เป็นยังไง
ลืมเป่าปะลุงเอ้ย เอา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 
ฮาโทษพี่น้องเอ้ยแซ่บคักอะไรเนาะเอาละพี่น้องเอ้ยมาเฮานี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ
กินจามหอยนำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ อาหารต้อนรับแขกเฮากับมีชำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน